น่ากินมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดค่ะ ชิมแล้ว สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้ได้หอยแครงยักษ์ค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน ขณะนี้นะคะ ถ่ายคลิปอยู่ที่ตีหนึ่งกว่านะคะทุกคน ยั่วๆตอนดึกเลยค่ะ มาพี่น้อง มีกระเทียมโทนแกล้มด้วยจ้า ของเหมยเองเนาะอันนี้ กรอบๆค่ะ แก้เลี่ยนด้วยจ้ะพี่น้อง มันต้องมีแบบกระเทียมโทนเนาะ เสียงตู้เย็นดังจักหน่อย เริ่มที่แบบตัวใหญ่ๆก่อนเลย นี่นะคะ ทุกคน หอยใหญ่ขนาดนี้นะคะ เหมยไปเดินงานเกษตรนะคะ ของเทคโนเนาะ อันนี้ก็คือจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองนะคะ รีบไปตำด้วยพี่น้อง หอยใหญ่มาก นี่ค่ะ มีร้านเดียวเนาะ ของเชฟอ้อยด้วยจ้ะพี่น้อง อื้อหือ น่ากินมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดค่ะ ชิมแล้ว อื้อหือ ยั่วเบาๆตอนดึก ไปซื้อมาหนึ่งกิโลด้วยจ้ะ กินไปแล้วสองหน่วยเนาะ ชิมอยู่หน้าร้าน อันนี้คือร้านไม่ได้จ้างรีวิวด้วยพี่น้อง เหมือนอยากไปกินเองเนาะ เพราะว่าหอยเขาใหญ่จริงค่ะ เทคโนสุรินทร์ด้วยค่ะพี่น้องเนาะ หอยก็จะมีแบบไซส์กลางๆถึงไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ฉ่ำแบบนี้เลย ขออภัยในความแบบสวดลวดเนาะเนื้อกรุบมาก แซ่บยามดึกค่ะพี่น้อง เนี่ยนะมันก็จะแงะก่อน คอยดูด คือดี มันฉ่ำอ่ะพี่น้อง แล้วหอยคือสะอาดมาก สดมาก สดกว่านี้ก็ต้องไปทะเลแล้วปะ น้ำจิ้มอร่อย แบบไม่อวยเลยนะ อร่อยจริง กินแบบไม่อวย นี่ลวกประมาณแบบ สิบนาที สำนันแหละพี่น้อง แล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ มันจะกรุบมาก แซ่บน้ำกันเลยพี่น้อง เกือบแล้ว กลัวดังรบกวนห้องคนอื่น พยายามเบาที่สุดแล้ว สดร้อนเอง เนื้อแบบเด้งมาก แดดไปข้างหน้า ลืมแบบ จัดเรียงให้สวยๆก่อน นะพี่น้องเต็มเนื้อเต็มทุกอัน เนื้อเต็มดีมาก แน่นๆเลย แซ่บมากพี่น้อง เบิร์ดไปหลายตัวเนาะ แซ่บแห้ง งานก็จะแต่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงวันที่สองด้วยทุกคน ใครที่อยากกินนะคะ ก็ ไปเลยเด้อ ตรงโซนอาหารนะคะ ประตูแรกเลย ร้านหอยนะคะ อยู่ตรงประตูแรกติดวัดเนาะ ก็จะเจอเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปแซ่บต่อหลังคลิปเลยจ้ะ ไปละ บ๊ายบาย